สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐชา วงศ์อริยกวี มาจากโรงเรียนราชินี วันนี้จะมาเล่นเพลง Violin Concerto in A Minor Opus 3 No 6 ค่ะ